กฎแห่งกรรม เรื่อง พุทธศาสนากับพระผู้สร้าง ก่อนที่จะฟังเรื่อง ศาสนาพุทธกับพระผู้สร้างนี้ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่า หลักคำสอนของทุกศาสนานั้น เป็นความจริงด้วยกันทั้งสิ้น และสอนให้มนุษย์เรานั้น เป็นคนดีด้วยกันทั้งนั้น ถ้ามีคำถามว่าทำไมศาสนาทั้งหลายสอนไม่เหมือนกัน มีความเชื่อไม่เหมือนกัน และปฏิบัติไม่เหมือนกัน เพราะเหตุอะไร ความจริงแล้วเรื่องความบริสุทธิ์สูงสุดมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น แต่ที่ศาสนาทั้งหลาย ตั้งคำสอนต่างกัน เพราะศาสดาของแต่ละศาสนานั้นเข้าถึงความจริงได้ไม่เท่าเทียมกัน ถ้าสมมติว่าความจริงสูงสุดคือ ช้างตัวหนึ่ง ศาสดาของแต่ละศาสนาจะอธิบายเรื่องของช้างว่าตรงไหน คือคำว่าช้างได้ถูกต้องมากกว่ากันนั่นเอง เช่นว่าศาสดาท่านจับถูกที่หางของช้าง ก็จะบอกว่าหางนี่แหละคือช้าง ศาสดาจับถูกที่งวง ก็บอกว่างวงนี่แหละคือช้าง ศาสดาจับถูกที่หู ก็บอกว่าหูนี่แหละคือช้าง และศาสดาที่คลำทั่วทั้งตัวโดยละเอียดถี่ถ้วนก็จะบอกว่าทั้งตัวนี่แหละคือช้าง ถ้าถามว่าคำสอนของศาสดาทั้งหมดจะกล่าวถูกต้องหรือไม่ คำตอบในข้อนี้คือศาสดาทุกท่านกล่าวถูกต้องหมดไม่มีท่านใดกล่าวผิดแม้แต่ท่านเดียว เพราะว่าหางก็คือช้างงวงก็คือช้างหูก็คือช้าง เพียงแต่ศาสดาบางท่านมีความรู้เรื่องช้างเพียงแค่บางส่วน แต่เข้าใจว่าสิ่งที่ตนรู้นั้นคือทั้งหมดของตัวช้างนั่นเอง ในพระพุทธศาสนา ไม่ได้ปฏิเสธในเรื่องของเทพเจ้า แต่ไม่ได้ให้ความสำคัญไปที่จะพึ่งพา ยึดถือยึดติดในสิ่งนั้นๆเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งตามกฎธรรมชาติว่าการได้เกิดเป็นเทพหรือการไปเกิดอยู่ในสวรรค์แล้ว ก็ยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงหรือสุขแบบถาวรใดๆโดยไม่ต้องกลับมาเป็นความทุกข์อีก คือแม้จะได้เกิดเป็นเทพเทวดาแล้วก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ และยังต้องตกนรกบ้างขึ้นสวรรค์บ้างไม่มีที่สิ้นสุด สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปรียบเสมือน หมอผ่าตัดผู้ป่วยที่ถูกลูกธนูยิงปักที่อก หมอนั้นไม่จำเป็นจะต้องใส่ใจว่าคนยิงเป็นใครและทำไมจึงต้องยิงหมอมีหน้าที่คือเพียงเร่งผ่าตัดช่วยชีวิตให้เร็วที่สุดนั่นเอง แต่ถ้าผู้ป่วยไม่ยอมให้ผ่าตัดโดยตั้งเงื่อนไขว่า ตราบใดที่เรายังไม่รู้จักลูกธนูที่เขาใช้ยิงเราว่าเป็นลูกศรธรรมดาลูกศรคมลูกศรหัวเกาทัน ลูกศรหัวโลหะลูกศรหัวเขี้ยวสัตว์ หรือว่าลูกศรพิเศษตราบนั้นแหละ เราก็จะไม่ถอนลูกศรนี้ออกจากอกออกไป ถ้าเป็นเช่นนี้ก็รับรองได้ว่าผู้ป่วยต้องเสียชีวิตก่อนอย่างแน่นอน ในพระพุทธศาสนามุ่งศึกษาแต่ในประเด็นที่ว่า จะทำอย่างไรจึงจะหลุดพ้นจากกฎเกณฑ์ทั้งปวงได้อย่างสิ้นเชิง ไม่ยอมสยบอยู่กับอำนาจใดๆทั้งสิ้น ในที่สุด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงค้นพบวิธีการนั้นนั่นก็คือ การปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา ผู้ที่ปฏิบัติสามารถพิสูจน์ให้เห็นจริงได้ด้วยตัวตนเองในชาตินี้ โดยไม่ต้องรอไปถึงชาติต่อๆไป ซึ่งจะมีพระอริยเจ้าหลายๆท่าน สามารถที่จะพิสูจน์ทราบจนเห็นแก่ความจริงประจักษ์แจ้งด้วยตัวตนเองแล้ว แล้วก็นำออกมาเผยแพร่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ ทำไมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่สอนในเรื่องของการสร้างโลก หลังจากพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ เจ้าชายสิทธัตถะทรงได้รับพระนามใหม่อีกพระนามหนึ่งว่า พระสัพพัญญู แปลว่าทรงรู้เรื่องทั้งปวงในโลก คือรู้หมดทุกอย่างด้วยความที่พระพุทธองค์รู้ทุกอย่างนี้เอง ทำให้ประมวลความรู้ทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วมีพระดำริว่า ถ้าหากทรงบอกทั้งหมดที่รู้นี้จะก่อให้เกิดโทษเกิดหายนะแก่มวลสรรพสัตว์เสียมากกว่า พระพุทธองค์จึงเลือกที่จะสอนเฉพาะเรื่องที่เป็นไปเพื่อดับทุกข์คลายโศกเพียงเท่านั้น เรื่องนี้ปรากฏหลักฐานในคัมภีร์พระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้าหน้าหกร้อยสิบสาม มีใจความว่า พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณศีสปาวันเขตกรุงโกสัมพี ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหยิบใบประดู่ลายสองสามใบขึ้นมา แล้วรับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร ใบประดู่ลายสองสามใบที่เราหยิบขึ้นมานี้ กับใบประดู่ที่อยู่บนต้นไม้อย่างไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ใบที่อยู่บนต้น นั่นแหละมากกว่าใบประดู่ลายสองสามใบ ที่พระพุทธองค์ทรงหยิบขึ้นมาเพียงเล็กน้อย ภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่เรารู้แล้ว แต่ไม่ได้บอกพวกเธอนั้นมีมากมาย เพราะเหตุใดเราจึงไม่ได้บอก เพราะสิ่งนี้ไม่มีประโยชน์ ไม่ใช่จุดเริ่มต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย ไม่เป็นไปเพื่อคลายกำหนัด ไม่เป็นไปเพื่อดับไม่เป็นไปเพื่อสงบระงับ ไม่เป็นไปเพื่อรู้ยิ่งไม่เป็นไปเพื่อตรัสรู้ ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่ได้บอกสิ่งอะไรเล่าที่เราบอกแล้ว คือเราบอกว่านี่ทุกข์ นี่ทุกขสมุทัย นี่ทุกขนิโรธ นี่ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เพราะเหตุใดเราจึงบอก เพราะสิ่งนี้มีประโยชน์เป็นจุดเริ่มต้นแห่งพรหมจรรย์ เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน เพราะเหตุนั้นเราจึงบอก สรุปความว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรู้ทุกเรื่องที่เรียกว่าพระสัพพัญญู แต่ทรงเลือกที่จะสอนเฉพาะเรื่องที่เป็นไปเพื่อความคลายทุกข์คลายโศกเพื่อสันติสุขและมรรคผลนิพพานเท่านั้น แล้วพระผู้สร้างคือใคร เรื่องนี้ปรากฏหลักฐานในพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาเล่มที่เก้าข้อ สี่ร้อยเก้าสิบสาม หน้า สองร้อยสิบแปด ให้ผู้ที่สนใจศึกษาได้พิจารณาต่อเนื่องพอสมควรได้ใจความว่า ครั้งหนึ่งมีพระภิกษุรูปหนึ่ง เข้าสมาธิถึงขั้นที่จิตตั้งมั่นจนเห็นทางไปสวรรค์ ครั้นแล้ว เธอเข้าไปหาเทวดากลุ่มหนึ่งแล้วได้ถามขึ้นว่า ท่านผู้มีอายุ ปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุและวาโยธาตุย่อมดับสนิทที่ไหน เทวดาได้ตอบว่า แม้พวกเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่เทพเจ้าผู้เป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีใครข่มเหงได้ เห็นถ่องแท้เป็นผู้กุมอำนาจเป็นอิสระ เป็นผู้สร้างผู้บันดาลผู้ประเสริฐผู้บงการผู้ทรงอำนาจ เป็นบิดาของสัตว์เป็นผู้ยิ่งใหญ่และสำคัญกว่าพวกเรา ท่านคงจะทราบ ท่านผู้มีอายุเวลานี้ท้าวมหาเทพอยู่ณที่ไหน พวกเทพเหล่านั้นได้ตอบว่า แม้พวกเราก็ไม่รู้ที่อยู่ของท้าวมหาเทพหรือทิศทางที่ท้าวมหาเทพอยู่เหมือนกัน แต่ถ้านิมิตปรากฏขึ้นท้าวมหาเทพก็จะปรากฏพระองค์ด้วยการที่แสงสว่างปรากฏขึ้นนี่ จัดเป็นบุรพนิมิตแห่งการปรากฏของท้าวมหาพรหม ต่อมาไม่นาน ท้าวมหาเทพก็ได้ปรากฏพระองค์ขึ้น ลำดับนั้นภิกษุนั้น ได้เข้าไปหาท้าวมหาเทพแล้วถามว่า ปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุและวายโยธาตุย่อมดับสนิทที่ไหน เมื่อถามอย่างนี้ท้าวมหาเทพได้ตอบว่า เรา เป็นท้าวผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีใครข่มเหงได้เห็นทองแท้เป็นผู้กุมอำนาจเป็นอิสระเป็นผู้สร้างผู้บันดาลผู้ประเสริฐผู้บงการผู้ทรงอำนาจ เป็นบิดาของสัตว์ผู้เกิดแล้วและกำลังจะเกิด พระภิกษุนั้นถามซ้ำอีกสองครั้ง ท้าวมหาพรหมก็ตอบเช่นเดิม ทันใดนั้น ท้าวมหาเทพจับแขนภิกษุนั้นนำออกไปข้างนอกแล้วกล่าวว่า ภิกษุ พวกเทพทั้งหลายเข้าใจกันว่าไม่มีอะไรที่เราไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นไม่ได้ทราบไม่ได้ประจักษ์แจ้ง ดังนั้นเราจึงไม่ตอบคำถามของท่านต่อหน้าพวกเทพเหล่านั้นว่า แม้เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน ฉะนั้นปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุและวายโยธาตุ ย่อมดับสนิทที่ไหน การที่ท่านละเลยพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วมาหาคำตอบเรื่องนี้ที่เรา นับว่าทำผิดนับว่าทำพลาด ไปเถิดภิกษุท่านจงไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด สรุปได้ว่าที่แท้ พระผู้สร้างก็คือพระพรหมผู้หลงตนที่ถูกประจบประแจงจากเหล่าเทพบริวารนั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ